ครับ นี่คือ Ninja สามร้อย ปีน่าจะ สองพันสิบสี่ไหม หรือ สิบห้าครับ ผมจำไม่ได้ละ อ่ะเดี๋ยวมาดูของแต่งเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ค่อยมีตังค์แต่ง เริ่มจากอ่า นี่ก่อนเลย แฮนด์ก่อน แฮนด์ แฮนด์เนี่ย เป็นแฮนด์จับ จับล่างแผงคอ โดยตรงนะครับ ของ Racing Boy อ่า ผมซื้อมา สองพันห้าร้อย แฮนด์เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนนะครับ มันจะต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ มันจะติดสายน้ำมันตัวเนี้ย อันนี้ดัดแล้วนะครับ จะต้องให้ทางร้านดัดให้ หรือว่าเรามีทักษะดัดเองก็ดัดเองนะครับ ผมซื้อมาเปลี่ยนเองนะ แต่ให้ทางร้านดัดให้ครับ น็อตนี่ก็ตัว สี่สิบห้า บาทครับ ซื้อได้ทั่วไป แล้วก็มีอะไรอีก ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ อ่า เป็นท่อครับ ท่อ ท่อของ Rear Wind เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้ก็ลั่นดี ใส่แล้วก็รู้สึกว่ารอบต้นมาดีขึ้น ตัวเนี้ย แล้วก็มาไฟท้ายครับ ไฟท้าย ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ ไฟเลี้ยวในตัวนะตัวนี้ ตัวนี้ ห้าร้อย ท่อเมื่อกี้ท่อ สี่พัน ครับ แล้วก็มาโซ่ สเตอร์เนาะ ของจอนไทยตัวนี้อยู่ สามพันสามร้อย เป็น X-Link นะครับ น็อตนี้เป็นน็อตเลด ห้าร้อย ครับ มันจะเป็นชุดมา ครับ ห้าร้อย แล้วก็มี Spool ยกรถของริโซมา ตัวนี้คู่หนึ่งผมซื้อมา หกร้อย เนาะ จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้แต่งนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์แต่งตามงบ นี่นะครับ เอฟ ซี ไม่ซิ่งก็สีนะครับ อ่า อันนี้เป็นกลุ่ม กลุ่มแถวบ้านเลย ลพบุรีไรเดอร์ ครับ ดูรวมๆครับ ทั้งคัน อ่า เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกัน ก็ถือว่าสวยครับ ใจจริงๆแล้วอยากขยับเป็นตัวพันแล้วครับ แต่ว่าตังค์ไม่มี ผมเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันเลยนะครับ ส่วนเรื่องหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีเนี่ย พวกโหมด พวกทริปอะไรเงี้ยครับ นี่ผมตั้งทริป B ไว้ O A B ครับก็มีตั้งนาฬิกาอะไรทั่วไปเนาะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยว มาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ เสียงท่อ เสียงท่อ รอบเดินเบาก่อนนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยดี ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยสว่าง กลางวันแบบออกแดดเยอะๆ เดี๋ยวลองดูไฟเลี้ยว ครับ เลี้ยวซ้ายขวา อ่ะ เดี๋ยวมาฟังรอบสูงๆกันบ้าง อ่า ก็ไม่ต้องถามครับว่าเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลไหม น่า ถ้าจะตำรวจนี่ก็มอบได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ